ในแวดวง ของการพยากรณ์ด้วย ลายมือนี้ มีวิธีวัดอายุกันหลายแบบ แต่ละแบบ ก็ล้วนแล้วแต่น่าเชื่อถือทั้งนั้น ดังนั้น ถ้าไปถามหมอดูลายมือ ว่าท่านใช้วิธีวัดอายุอย่างไร เราก็จะได้คำตอบที่ไม่เหมือนกัน เพราะบางคน ก็ใช้ต่างแบบกันไป เรียกว่าใครพอใจแบบไหนก็ใช้แบบนั้น บางคนเชื่อมั่นเอามากๆถึงกับบอกว่า วิธีของฉันนี่ละ ที่ถูกต้องที่สุด วิธีอื่นผิดหมด ไม่มีเหตุผล ขาดหลักการทางหัตถศาสตร์ ว่าเข้าไปโน่น แต่ท่านอาจารย์เสก ไม่ได้คิดอย่างนั้น และท่านก็คิดว่า แบบสำหรับที่ ท่านใช้อยู่เป็นส่วนตัว ของพันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรานั้น ใช้ตามวิธีนี้แล้ว ผลที่ได้ ถูกต้องน่าพึงพอใจแค่ไหน ถ้าเราใช้แบบที่ว่านี้แล้ว การพยากรณ์แม่นยำถูกต้องดี ถึงใครจะว่า แบบของเรา ไม่ดีก็ช่างเข้าไป ท่านอาจารย์เสกนั้นท่าน เอาแบบของท่าน และท่านก็ไม่ลบหลู่วิธีของคนอื่น ใครชอบใจแบบไหนก็ว่ากันไปแบบนั้น แต่การที่เรา จะเลือกเอาวิธีใดวิธีหนึ่งนั้น เราก็ต้องลองผิดลองถูกมาไม่น้อย คือเราต้องจับมือคนมาดูมากๆยิ่งจำนวนมือที่ เราใช้ดูมากเท่าไหร่ เราก็จะได้ประสบการณ์ ในการหาแบบที่เราต้องการได้ดีขึ้น และบางที เราก็ต้องใช้แบบผสม คือใช้ทั้งวิธีโน้นบวกกับวิธีนี้ แล้ว วิธีโน้นวิธีนี้นะ มีกี่แบบล่ะ ท่านอาจารย์เสกท่านก็สาธยายว่า การวัดอายุสำหรับนำมาพยากรณ์ทางหัตถศาสตร์ ส่วนใหญ่แล้วจะใช้เส้นชีวิตเป็นหลักในการวัด ในแบบที่หนึ่ง ดูตามภาพประกอบครับ เราจะใช้เส้นชีวิตทั้งเส้น นับแต่ที่ง่ามมือ ไปจนจรดส้นมือ แล้วแบ่งแนวเส้นนั้นออกเป็น10ช่อง โดยถือ ต้นเส้นเป็นอายุปีที่1และ สุดปลายเส้น เป็นอายุที่70ปี คือตลอดทั้งเส้นมีอายุ70ปี เมื่อมี10ช่อง ก็เท่ากับช่องละ7ปี เราก็เริ่มนับต้นเส้นเป็นขวบแรก ช่องแรกก็คือ7ขวบ ช่องที่2ก็อายุ8ถึง14ช่องที่3 15ถึง21นับช่องละ7ปีไปเรื่อยๆ จนถึงช่องที่10ก็จะครบ70ปีพอดี นี่เป็นวิธีที่1ทีนี้ ถ้าคนที่มาให้เราดูมีอายุเกิน70ปี
พ่อไปไหม ไม่ไปโอเค
จะทำยังไงจะดูตรงไหน หรือว่าดูไม่ได้แล้ว คนที่แก่เกิน70ปี ไม่ต้องมาดูลายมือ ก็เถียงกันอยู่หลายหมอความทีเดียวครับ เพราะ เกิดต่างความคิดกัน บางคนก็บอกว่าเกิน70ปีก็ดูได้ คือให้ย้อนต้น มาดูอย่างปีที่1เรียกว่าเอาอายุ71เท่ากับอายุ1ขวบนั่นละ เกินเท่าไหร่ก็ดูไปตามนั้น เพราะเขาถือว่า คนที่แก่มากแล้ว มันก็กลับไปเหมือนเด็กอีก แต่เขาให้เปลี่ยนวิธีทาย คือไม่ให้ทายอย่างทายเด็ก แต่ต้องทาย อย่างทายคนแก่ เช่น เส้นชีวิตตอนเด็ก แสดงถึงความลำบาก เจ้าความลำบากของเด็กเพิ่งเกิดกับคนแก่ลำบากนี่ ก็ไม่เหมือนกัน ถ้าตอนต้นชีวิตลำบาก ตอนแก่ก็ลำบากเหมือนกัน ผิดกันแต่ว่า ลำบากแล้วจะมีสภาพที่แตกต่างกับเด็กลำบาก เด็กทารก ถึงเกิดมาจนลำบาก ตัวเองก็ไม่ได้ลำบากหรอก ครอบครัวพ่อแม่ต่างหากที่ลำบาก เพียงแต่ว่าเด็กคนนั้น ไม่ได้มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์เท่านั้นเอง แต่คนแก่ถ้าลำบาก จะต้องลำบากด้วยตัวเอง จะมีลูกหลานอุ้มชูหรือไม่ เรื่องนี้ต้องดูปัจจัยอื่น คือดูเส้นอื่นๆมาประกอบด้วย แต่ก็มีบางคนที่ไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ และบอกว่า ถ้าอายุเกิน 70 ปีแล้ว ก็ให้ดูย้อนเส้นขึ้นไป คือดูจาก 70 ให้ย้อนไปดู ทาง 69 อายุ 71 ดูที่ 69 อายุ 72 ก็ดูที่ 68 แบบนี้ไปเรื่อยๆ เหตุผลของฝ่ายนี้บอกว่า โดยส่วนใหญ่แล้ว คนแก่ มักจะไม่ค่อยมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงมากนัก ก็ตรวจตามเส้นของอายุที่ผ่านมาแล้วนี่แหละจะถูกต้องกว่า ก็ว่ากันไป ใครเชื่อแบบไหนก็ว่าแบบนั้น ทีนี้มาดูแบบที่สองมั่ง แบบที่สองนี่ก็คล้ายๆกับแบบที่หนึ่ง แต่ผิดกันตรงที่มีการแยกช่องอายุเป็น ส่วนล่างส่วนบน วิธีนี้ เวลาจะวัดอายุ ท่านให้ใช้ เส้นด้ายวางตามแนวเส้นชีวิต จากง่ามมือจนสุดปลายที่ส้นมือเช่นเดียวกับแบบแรก แล้วก็ ตัดเส้นด้ายนั้น ให้เหลือเท่ากับเส้นชีวิต จากนั้น ก็พับด้ายนั้น ทบกันเป็นสองทบ เท่ากับครึ่งหนึ่ง แล้ววางทาบลงบนเส้นชีวิตใหม่อีกครั้ง คราวนี้เราจะได้จุดที่เป็นครึ่งหนึ่งของชีวิต ท่านให้จุดเป็นเครื่องมือไว้ที่ตรงนั้น และ ให้กำหนดเอาว่าจุดนั้นเป็นจุดของอายุ 29 ปี ไม่ใช่ 35 ปี อย่างแบบแรก จากนั้นท่านให้แบ่งท่อนล่างที่ต่ำลงมาหาส้นมือ ออกเป็น 5 ช่อง โดย แบ่งเราจะแบ่งด้วยการวัดอย่างละเอียด หรือจะแบ่งด้วยสายตาด้วยความชำนาญของเราเองก็ได้ ช่องแรก นับจาก กึ่ง กลางมือลงไปนั้นจะสิ้นสุดตรงอายุ 35 ปี ช่องต่อไปสิ้นสุดที่ 42 ปี ช่องต่อไปสิ้นสุดที่ 50 ปี ต่อไปก็ 60 ปี และช่องสุดท้าย คือ 70 ปี ดูรูปหมายเลข 2 ประกอบ ส่วนทางท่อนบนนั้นท่านให้นับ 1 ที่ต้นเส้นตรงกึ่งกลาง ระหว่างต้นเส้นกับกึ่งกลางมือก็คือจุดอายุ 17 ปี ถ้าแบ่งช่องว่างระหว่าง 17 ปีกับ 29 ปี ตรงกลางก็คือ 23 ปี ถ้าอยากรู้ให้ละเอียดขึ้นไปอีก ก็แบ่งช่องว่างนั้นไปทีละครึ่ง ครึ่งช่องไปเรื่อยๆก็จะได้อายุที่ละเอียดขึ้น ทำให้รู้ว่าในอายุของผู้ที่มาดูนั้น เวลานั้นอายุของเขาจรอยู่ตรงจุดไหน และ เส้นตรงนั้นเขามีลักษณะให้คุณหรือให้โทษอย่างไร นอกจากเส้นชีวิตแล้ว เรายังใช้วิธีทั้งสองแบบนี้ ไปวัดกับเส้นหลักเส้นอื่นได้อีก คือเส้นสมองเส้นหัวใจเส้นวาสนา ในแบบที่หนึ่งนั้นก็ใช้ตามแบบที่หนึ่งคือแบ่งเป็น10ช่อง ช่องละ7ปี แบบที่สอง ก็ใช้วัดตามแบบที่สอง อย่าไปสับสนกันครับ มีคำถามอยู่อีกว่าในมือของคนเราเนี่ย มีเส้นไม่ถึงส้นมือ เส้นชีวิตสั้นก็มี เส้นวาสนาจากส้นมือไม่มีก็มี เส้นสมอง เส้น สั้นจุดจูก็มี เส้นหัวใจสั้นก็มียาวก็มี อย่างนี้จะให้วัดยังไง คำตอบก็คือ เส้นจะสั้นหรือยาวไม่สำคัญ สำหรับเส้นชีวิตนั้น ท่านอนุญาต ให้สร้างเส้นสมมุติขึ้นมา จนถึงส้นมือเลย ส่วนเส้นวาสนานั้น หากไม่มีในมือ ก็ให้สร้างเส้นสมมุติขึ้นมา จาก ส้นมือไปหาโคนนิ้วชี้ได้เช่นกัน ส่วนเส้นสมองกับเส้นใจนั้น เส้นหัวใจ ก็ใช้วิธีเดียวกับเส้นชีวิต คือสร้างเส้นสมมุติต่อจนสุดริมมือ และนับทั้งเส้นเป็น70ปีเหมือนกัน และวิธีนี้จะใช้วัดเส้นอาทิตย์ด้วยอีกเส้นหนึ่งก็ได้ไม่ผิดกติกาอะไร มีแปลก กับแบบ แรกอีกอย่างก็คือ การวัดด้วยเส้นวาสนากับเส้นอาทิตย์นั้น ท่านให้ถือจากจุดส้นมือเป็นปีที่1และตรงจุดที่ตัดกับเส้นสมองเป็น เส้นที่ 30แล้วแบ่งช่วงนี้ ออกเป็น3ช่อง ช่องละ10ปี จากเส้นสมอง ถึงเส้นหัวใจเป็นเส้นที่30ถึง40และจากเส้นหัวใจ ไปจรดโคนนิ้ว แบ่งเป็น3ช่องอีก ช่องละ10ปี คืออายุ41ถึง50 51ถึง60 61ถึง70ปี ตรงนี้คุณต้องจำให้ได้ อย่าไปเข้าใจผิดวิธีเข้า เดี๋ยวจะว่าไม่แม่น ยังไม่หมดครับยังมีวิธีวัดอีกแบบ ที่ท่านอาจารย์เสกท่านใช้เป็นประจำ เป็นวิธีที่ง่ายและได้ผลดีมาก วิธีวัดอายุแบบที่ท่านอาจารย์เสกใช้เป็นประจำนั้น เป็นวิธีวัดที่อยู่นอกเหนือจากการวัดแบบหัตถศาสตร์ทั่วไป คือ หมอดูลายมือส่วนใหญ่ จะไม่ได้ใช้วิธีนี้ สาเหตุที่ไม่ได้ใช้ก็ อาจจะเกิดจากหลายอย่างด้วยกัน เช่นอาจไม่รู้หรือไม่ได้ศึกษาวิธีนี้มาก่อน หรือขาดความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ เนื่องจาก วิธีวัดอายุแบบนี้ จะต้องใช้ความรู้ทางด้านโหราศาสตร์เข้ามาผสมด้วย หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ หมอดูลายมือคนนั้นขาดอาจารย์ผู้รู้ที่จะสอนวิธีนี้ให้ เพราะเท่าที่ทราบ หลายอาจารย์ที่รู้วิธีนี้ แต่ปกปิดไว้ไม่ยอมสอนใคร ทั้งที่การวัดอายุแบบนี้ ทำให้การพยากรณ์ลายมือง่ายขึ้นอย่างมาก แถมยังมีความแม่นยำสูงด้วย การวัดอายุแบบที่ว่านี้เป็นการวัดชนิดที่สร้างภพขึ้นในฝ่ามือเลยทีเดียว และภพที่ว่านี้ ก็ใช้ภพซึ่งเป็นกฎเกณฑ์ของโหราศาสตร์มาเป็นตัวกำหนด ซึ่งภพแต่ละภพนี้ จะเป็นตัวบอก ถึงเรื่องราวต่างๆไว้แล้ว เมื่อทราบอายุของผู้มาให้ดูว่าอายุเท่าไร ก็นับตามวิธีไปจนรู้ว่าตกภพอะไร ก็หมายถึงว่าในปีนั้นเจ้าของมือ จะต้องมีเรื่องราวของภพนั้นเกิดขึ้นกับตัวเองอย่างแน่ๆส่วนการจะดีหรือว่าร้ายนั้น ก็ใช้ระบบเส้นในฝ่ามือจากหัตถศาสตร์ไปตามเดิม เช่น ในปีอายุเท่านี้ตกที่ภพการเงิน ก็หมายความว่าเจ้าของมือจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นกับชีวิต เมื่อตรวจดูเส้นที่เนินอันเป็นที่ตั้งของภพนั้นแล้ว ปรากฏว่ามีเส้นที่แสดงคุณหรือว่าโทษอยู่ เราก็สามารถพยากรณ์ไปได้เลยว่าการเงินในปีนั้นของเขาจะดีหรือว่าไม่ดี หรือไม่ต้องไปยุ่งกับเส้น ภพอื่นในมืออีกให้ยุ่งยาก ง่ายและสะดวก แถมยังแม่นอีกด้วย แต่วิธีนี้ผู้ที่มีความรู้ทางโหราศาสตร์ จะเข้าใจ หรือเรียนง่ายกว่าคนที่ไม่มีความรู้ทางโหราศาสตร์เลย ยิ่งเก่งทางโหราศาสตร์ด้วยแล้วก็ จะนำเอาวิชา ที่เกี่ยวกับภพนั้นๆมาทายได้อย่างละเอียดละออมากขึ้นอีก เพราะ รู้ซึ้งถึงความหมายของภพต่างๆเป็นอย่างดี เมื่อนำมาผสมกับ เส้นบนฝ่ามือที่ปรากฏอยู่ ก็ทายได้แม่นฉมัง แม่นชนิดที่หมอดูลายมือธรรมดาไม่อาจจะทายได้อย่างนั้น ก็จะทายได้ยังไงล่ะครับ ในเมื่อหมอดูลายมือธรรมดาธรรมดาไม่รู้ความหมายของภพอย่างลึกซึ้ง เท่ากับผู้ที่เป็นนักโหราศาสตร์ แม้จะได้รับการบอกหรืออธิบายให้ฟังก็รู้แต่เพียงพื้นๆ ไม่อาจรู้ซึ้งเท่ากับนักโหราศาสตร์จริงๆ ก็เลยเสียเปรียบนักหัตถศาสตร์ ที่เป็นนักโหราศาสตร์ เก่งๆด้วยประกาศฉนี้ อาจารย์เสกท่านบอกว่าท่านเป็นผู้โชคดีกับเขาคนหนึ่งเหมือนกัน ที่บังเอิญมีความรู้ทางโหราศาสตร์อยู่ในระดับที่พอใช้ได้กับเขาด้วย ก็เลย มีความเข้าอกเข้าใจในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี อย่างน้อยก็ดีกว่า คนที่ไม่รู้เอาซะเลย การวัดอายุแบบตั้งภพนี้ ท่านให้แบ่งฝ่ามือออกเป็น12ส่วนหรือ12ภพ กรุณาดูภาพประกอบครับ ภพแต่ละภพนั้น จะมีความหมายแตกต่างกันไป โดยใช้ตัวเลขเป็นตัวกำหนด ตั้งแต่1จนถึง12โปรดตั้งใจที่จะจดจำมันไว้ให้ได้ เพราะ มีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะเป็นประโยชน์ในการพยากรณ์ ซึ่งอาจารย์เสกเองจะบอกถึงความหมายของภพต่างๆภพที่1เรียกว่าภพตนุ อันแปลว่าตัวตนหรือว่าตัวเอง ส่วนตัวสิ่งที่จะเกิดกับตัวเอง สิ่งที่ตัวต้องทำเองการแข่งขัน ที่ตัวเองจะต้องเผชิญ ภพที่2เรียกว่ากระดุมพระ แปลว่าการเงินรายได้ทรัพย์สิน สิ่งที่ได้มาหลักทรัพย์ สิ่งที่จะนำมาซึ่งทรัพย์ ภพที่3เรียกว่าสหัชชะ อันแปลว่าสังคมเพื่อนฝูงพี่น้องท้องเดียวกัน การติดต่อต่างๆ การเดินทางระยะสั้นๆการสื่อสาร ส่วนรวม คนหมู่มาก การเจรจาตกลงกัน ภพที่4เรียกว่าพันธุ ได้แก่ญาติผู้ใหญ่ วงตระกูล ผู้บังคับบัญชา บ้านหรือที่ดิน ครอบครัวใหญ่ การปกครอง การค้ำประกัน ความมั่นคง ความผูกพัน พันธกรณี การยกย่องนับถือกัน การขยายกิจกรรม การอวดเบ่ง เกียรติยศ ภพที่ 5 เรียกว่าปุตตะ แปลว่าบุตรธิดาเด็กๆผู้ที่อ่อนกว่า ความเกิด สิ่งใหม่ๆ ความเมตตากรุณา ความรื่นเริงสนุกสนานความรักความใคร่ การเสี่ยงต่างๆลูกน้องบริวาร คู่รัก ภพที่ 6 เรียกว่าอริ ซึ่งบางตำรา แตกต่างจากภพในโหราศาสตร์อยู่บ้าง ซึ่งแปลว่าครอบครัวที่มีลูกเมีย สามี อยู่ด้วย คนใช้กรรมกร สิ่งที่อยู่ในครอบครัวทั้งสังหาและอสังหาริมทรัพย์ ยานพาหนะ การโยกย้ายอุปสรรค ศัตรู การถูกกีดขวาง คุกตาราง คดีความสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ ภพที่ 7 เรียกว่า ปัตตนิ แปลว่า คู่ครอง เพศตรงข้าม หุ้นส่วนการเพ่งเล็งการโต้แย้ง วิวาทะ ภพที่ 8 เรียกว่ามรณะ แปลว่าความเสียหายความสูญเสียการตัดสินใจที่เด็ดขาด ความรุนแรงคดีอาญาอุบัติเหตุ ภัย การป่วยที่รุนแรง ภพที่ 9 เรียกว่าสุภะ แปลว่าจิตใจความสำเร็จการเดินทางไกล ต่างชาติต่างภาษา ศาสนาและศีลธรรม อุดมคติ ความงอกงาม ภพที่ 10 เรียกว่ากัมมะ แปลว่าอาชีพการงานการกระทำต่างๆการสอบไล่แข่งขันเกียรติยศชื่อเสียง ภพที่ 11 เรียกว่าลาภะ แปลว่าจินตนาการ ความคาดหวังความโลภความหลง การได้มาอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยนักความสมหวัง ภพที่ 12 เรียกว่าวินาศนะ แปลว่าศัตรูลับๆสิ่งที่เกี่ยวกับความลับ การหักหลัง ลอบกัดต้องคดี ปัญหาที่ไม่ได้คาดคิด ความเป็นม่ายความหมดหวัง ความเสื่อมต่างๆความสิ้นสูญ สิ้นสุด การโอน การเจ็บไข้หรือความตายความท้อแท้หมดกำลังใจ การพ่ายแพ้ ทั้งหมดที่ว่านี้คือความหมายของภพทั้ง 12 ภพที่ว่า ก็ขอให้ท่านที่เป็นนักศึกษา วิชาหัตถศาสตร์ลายมือ จดจำให้ดี มันจะเป็นบทที่ยากสักนิดนึงแต่คงไม่เหนือบ่ากว่าแรง จำความหมายเหล่านี้ให้ได้ ต่อไปทุกอย่างจะง่ายขึ้นเหมือนปอกกล้วย ใส่ปาก ครับนี่ก็เป็น EP ที่ 39 เรื่องของ การ วัด อายุ หรือว่าวิธีวัดอายุครับ ก็คงจะพอได้น้ำได้เนื้อบ้างนะครับท่าน ผู้ชมที่เคารพครับ กลับไปดู EP เดิมๆนะครับถ้าท่านยังไม่เข้าใจ แต่ EP นี้ที่ผมกราบเรียนท่านไว้ว่า เรื่องของการวัดอายุเป็นไฮไลท์ ของนักหัตถศาสตร์ครับกราบขอบพระคุณทุกท่านมาด้วยความเคารพ ไว้พบกัน ใน EP ที่ 40 EP ต่อไปครับกับเรื่องราวของ วิธีวัดอายุแบบตั้งภพครับ ซึ่งอาจจะดูลึกลับซับซ้อนอีกแต่ก็เรียนรู้ไว้ใช่ว่า ส่วนท่านจะถนัดจะใช้วิธีวัดอายุแบบไหนนั้น ก็ สุดแต่ ท่านจะเรียนรู้และนำไปใช้ EP นี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ